วิตามินซีไหม
อ่ะฮะ
วิตามินซีไหม
อร่อยปะเนี่ย ไม่ใช่ขมนะ
ก็กินคืนเลยอ่ะกินกับน้ำ
เอากินกินเลยเหรอผมไม่เอาอมดิ
เป็นมอ
ฮะ
เป็นมอ
อะไรนะ
เป็นหมอ1,000 กรัมก็กินก่อนนอนเม็ดหนึ่ง กันป่วย
มันไม่อร่อยอ่ะ
ก็กินกับน้ำไม่ใช่กินอึกไม่กินกับน้ำไม่ใช่
ก็อยากกินอมอ่ะ
บำรุง
อยากกินแบบอมอ่ะอร่อยอ่ะ
เรื่องมากเลยวะ
เอาไปเอาไม่ทัน เอ้ยหนูมีแบบนี้แหละ ไม่อร่อยเลย
อะไร
หนูมีแบบนี้แหละ ไม่อร่อยเลย
แต่มันก็เปรี้ยวนะ
โคตรเปรี้ยวอ่ะแบบกินอมไม่ได้อ่ะ <laughs> กินรีบกลืนน้ำอ่ะ
ไม่มันต้องกินทีละเม็ด ถ้าจะอมอ่ะเออ
แล้วเหรอ รสชาติแบบแม่เจ้า
มันก็ไม่ต้องกิน
<laughs>
ว่ากินแบบนี้ดีกว่าเม็ดเดียวจบ
เรื่องมาวะ
ไม่ต้องไปกินทีละ2 เม็ด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเราต้องกิน2 เม็ดอันนั้นอ่ะเก็บไว้ก่อน
แล้วทำไมไม่กินอันนี้อันเม็ดเดียวจบ
ก็มันไม่อร่อยไง
เอาแล้วแต่
<laughs> แล้วท้องไม่ทันอีกแล้วไง มีตองกวนตลอดเลย
กินเม็ดใหญ่กัน
เออเม็ดใหญ่ก็ได้ไหมเอ้ยเอาเม็ดใหญ่เกินเดี๋ยวติดคอ กินไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรกินยาเม็ดใหญ่ไม่ได้ติดคอตลอดเลย ขนาดไม่นี่ยังติดคอเลย
มันต้องมีจังหวะคืนใช่ปะ
เหรอ
พอบัดปุ๊บใส่ลิ้นไว้ก่อน อมปุ๊บกินน้ำปุ๊บอึกเลย
เอาดิ
อย่างเช่นอย่างเงี้ย
ของวะ
อืม
อืม
กินเม็ดไหนเมื่อกี้
แล้วก็ให้วิตามินซีมาหนูยังไม่ได้สั่งเลย
อืม
หนูก็มีเหมือนกันอ่ะหนูไม่ได้สั่งเขาว่าหนูจะเอาอ่ะเขาให้มาทำไม
กินกี่เม็ดอ่ะ
แบบเนี้ย
มึงกินกี่เม็ดเมื่อกี้
1 เม็ด
กินอีกเม็ดหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยกินไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ หนูยังไม่นอนเลย
เอาจะได้เผาผลาญหมดเลย
อ๋อน้องไม่ทันเลยละ กวนอีกแล้ว
ไม่ได้กวนหนูชวนพี่คุย ไม่ได้กวนหนูชวนพี่คุย
เราไม่ทันตลอดเลย
เพราะน้ำพี่อยู่นะคุณมีนี่วะ
바람거리 창에 뜨고 내 기만 한 작은 나의 방이요 아름 게 별빛들이
รู้เปล่าเลข8กับเลข18เป็นเลขมงคล
จริงเหรอ infinity ใช่ไหม
ไม่ใช่ตอนหนูเข้ามาใช่ป่ะ
เออ
แล้วเขาจะมีดูดวงให้ เขาบอกเลข18กับเลข8จะมีอะไรสักอย่าง
เหรอ
ใช่
เป็นดวงเป็นดวง ไม่หรอกพี่ไม่เอาชะตาไปแขวนให้กับดวงหรอก ขึ้นอยู่กับตัวเราเปล่าวะ
พูดเฉยๆบอกเล่า ติดคอละ
ความเชื่อใช่ปะ ภายใต้โซนผ่อนคลายผู้คนขาดความกระตือรือร้น จะเกิดอะไรขึ้นกับบุคคลที่วนเวียนกับรูปแบบพฤติกรรมเดิม
อ๋อติดคอ
สภาพแวดล้อมเดิมสถานการณ์เดิมหรือวิถีชีวิตเดิมๆโดยไม่ต้องขวนขวายดิ้นรนจากความผันแปรของโลกบ้างนั่นเหรอ ชีวิตของพวกเราน่ะก็เบื่อหน่ายไงครับเนื่องจากจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคนปรารถนาการผจญภัยที่สนุกสนานแต่เขาจะพบประสบการณ์ที่ว่าได้อย่างไรถ้าคุณไม่คิดจะลุกจากเก้าอี้นวมตัวโปรด
เดี๋ยว
<laughs> อันนี้มันเป็นโซฟาดูดวิญญาณวะเวลา
หลับทุกคนเดี๋ยวพี่ต้องจะหลับ
ไม่ค่อยหลับแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหลับแล้ว
창
วันนี้ว่าจะหลับก็เอ๊ะทำอาหาร <laughs> กำลังจะหลับ
뜨고 거리 창을 뜨고 내 길은 작은 나의 방 위로 아름답게 별빛.
พี่ตอนหนูร้องวันนี้เป็นไงบ้างอะ
ก็ดี
เสียงหนูใหญ่เป็นป่ะ
ไม่ได้ยิน ก็ดนตรีกบ
แล้วบอกก็ดีขอบคุณนะ
ก็ดีก็ดีไม่ได้ยินไง ก็ดีไม่ได้ยินไงดนตรีกบ ก็เปิดดนตรีดังกัน
채워주.
แล้วตอนไปเช็คคีย์ นอนหลับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมีซ้อมรวม
รวมเลย
ซ้อมกันให้กันดูเนี่ย
ยังไม่ไปกินแท็กเลยซ้อมรวมได้ไง
เอ้า ก็ร้องให้กันฟังนี่ของหนูไม่ได้เปลี่ยนคีย์ซะหน่อย
เปลี่ยน
เป็นคีย์ไหน
-1
ร้องหนึ่งเหรอ อันนี้ร้องปกติอย่างนั้นนะ
เออ
ก็ร้องได้อยู่แล้วไม่จะร้องไม่ได้
ก็ลองได้พี่ของเราลง
ร้องได้อยู่แล้ว
หนู ไม่ได้คือถ้าหนูลงต่ำลงไม่ได้ แต่หนูจะเพี้ยนสูง
มันจะต่ำขนาดไหนเชียวแค่ครึ่งเสียงเอง
มันก็มันต่ำกว่าเดิมอ่ะมันก็ต่ำกว่าเดิมอ่ะ
มันต่ำแค่ครึ่งเสียงเองก็สบายคอกว่าเดิม
มันก็ต่ำกว่าเดิมอ่ะ
อย่าเถียงวะ เหนื่อย
<laughs> เย้
เหนื่อย
바람거리 창을
เอาก็ร้องไปเลยเป็นไรแล้ว
ก็ไม่รู้มันร้องมันติดไงแล้วพอมาเป็นรถเครื่องเสียงมันจะติดไง เอาสิเอาสิ
จ้ะ ทำอะไรก็ทำเลยมันดีก็ทำนะจ๊ะ
바 람거리 창을 고มันจะติดตัวพี่เมื่อไหร่หรอมั้งแค่เครื่องเสียงเองมั้ง แค่-1เองปะ ร้องเลย
พรุ่งนี้ต้องได้ blocking แล้วนะ
blocking ได้แล้ว
ดี
ผิดแล้ว
พรุ่งนี้เขาจะขอดู
바람거리 창을 두고 내 귀만 한 작은 아이 방 위로 โอ้ยเคยจะไปจำแล้ว바람거리 창을 두고 내 귀만 한 작은 나의 방 위로 ฮะ
จะเปิดฟังไหม เอ้ยเปิดฟังนี่จะเปิดฟังไหมพี่
ไม่เอาเงียบๆต้องการสมาธิ
อ๋อ
พี่ก็อ่านไปดีพี่ต้องการสมาธิเหมือนกันที่เปิดฟังเพลงทำไม
ดี
เอาสิเอาสิ เอาสิ
ไม่ก็อยากเปิดฟังผ่อนคลายยังไงก็อ่านหนังสือด้วยฟังเพลงไปด้วยไม่เคยฟังไม่เคยทำหรอ
เคย
เคยแล้วก็เปิดดิ
ก็เงียบๆสบายกว่าปะ
ไม่
เออ
เปิดเออดีมาก
เออ เออ
เราที่คุณยังงงเงื่อนกันมาถึงทางช่วง
바람거리 창을 뜨고 내 귀만 한 작은 나의 방 위 로
โอ้ยเหี้ยนี่ยังไม่อาบเอ้ยไอ้นี่ยังไม่อาบน้ำเลย
아 름답게
แล้วทำไมไม่อาบน้ำ
지워주면 짠 위로해주네요.
เชื่อไหมเวลาหนูจะร้องเพลงนี้หนูจะทำไงรู้ เปิดไปเลย หนูให้ทำไง
เอาเป็นท่าประจำตัวหนู ไม่รู้เหรอก็เหมือนพี่เวลาร้องเพลงอะ มือแล้วแบบนี้ตลอดเลย ร้องเพลงช้ายังเป็นเลย สังเกตปะ
สังเกต
เราก็ต้องมีท่าประจำตัวของตัวเอง
แป้งกบเหรอ
เวลามันอินนะมันจะแบบ เหมือนพี่อะ
อ๋อ
ปะ
แล้วมันต้องมีความหมายดิเรียนติ้งมาแล้ว
หึ
มันต้องมีความหมายดิ
อะไรความหมาย
มันต้องเป็น reacting ดิออกมาจากความรู้สึกดิ
ไม่รู้ดิมัน ของพี่มีความหมายเหรอ Let me go home
Let me go home มาออกมาจาก feel แล้วเว้ย
바람거리 창.